แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูผลงานของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราในการลงสนามในฟุตบอลนัดพิเศษ ภายใต้ชื่อว่าสิงห์ออลสตาร์กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมากันครับ ซึ่งขุนพลกิเลนผยองที่เข้าไปติดทีมสิงห์ออลสตาร์ชุดนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วย สอง เซนเตอร์ คิมยูจิน ลีควานชอน แบ็คขวาเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง แล้วก็มีนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวานะฮะ มิดฟิลด์ก็มีดัสกรทองเหลา มาริโอยูรอฟสกี้ ดาโนเซียกา และกองหน้าก็คือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ซึ่งทุกคนที่ลงสนามไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแมทปิยชาติถามพันธ์ เจ้าซอ ลีซอเทียวเทพวิโนไทย รวมไปถึงพี่โอ๊ตนะครับ กัปตันโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์นะฮะ ทั้งหมดเคยเล่นร่วมกันมาแล้วทำให้ทีมเวิร์กของทีมสิงห์ออลสตาร์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นเล่นแล้วเนียนตาจริงๆนะครับ สามารถต่อกรกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างสูสี ถึงแม้ว่าการแข่งขันครั้งนี้จะยกมาตรฐานมาเปรียบเทียบอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในส่วนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะขาดตัวผู้เล่นกำลังหลากหลายแต่หลายคนที่ติดภารกิจ รับใช้ทีมชาติในศึกคอนเฟสมาก่อนหน้านี้ ซึ่งทางสโมสรก็ได้ปล่อยตัวให้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญนะฮะ นักเตะผีแดงชุดนี้ก็มีเวลาซ้อมเพียงแค่ แปดเก้า วันก่อนที่จะมาลงเกม อาจจะทำให้ความฟิตเนี่ยเป็นรองทีมสิงห์ออลสตาร์ แต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าเกิดใครได้ดูรูปเกมตลอด เก้าสิบ นาทีจะเห็นได้นะครับว่าสิงห์ออลสตาร์ที่มีขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United อยู่เกินครึ่งเนี่ยสามารถเล่นต่อกรและก็มีจังหวะในการเข้าทำที่สวยงามหลายต่อหลายครั้ง รวมไปถึงประตูชัย หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็มาจากดาโนเซกาที่ส่งต่อให้กับเจ้าซอรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยทำประตูนั่นเองครับก็หวังว่าการไปเล่นให้กับสิงห์ออลสตาร์ครั้งนี้จะทำให้กองเชียร์ในสนามประมาณ ห้าหมื่น คนเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของฟุตบอลไทย เพิ่มมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูต้องยอมรับนะครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นคอฟุตบอลนอก แต่วันนั้นกองเชียร์ชาวไทยที่ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสนามราชมังคลาประมาณ ห้าหมื่น คนนั้นจะได้เห็นนะฮะว่านักเตะไทยไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีคุณภาพแค่ไหน และสามารถต่อกรกับทีมระดับโลกได้มากน้อยแค่ไหนด้วยล่ะครับ และต่อจากนี้นะฮะขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ก็จะมีบางส่วนบางคนนะครับที่จะเล่นกับเชลซีต่อ แต่บางคนก็จะได้เวลาที่พักผ่อนแล้วล่ะครับ รวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆที่ไม่ได้ติดสิงห์ออลสตาร์ด้วยนะฮะ พวกเขาก็จะได้เวลาพักประมาณสัก ห้า วัน ก่อนที่จะกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เข้าแคมป์เก็บตัวอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเจอกับทีมสงขลายูไนเต็ดในช่วงต้นเดือนหน้าครับ
Surprisingly down there, it's the, the goal scorer, Theerathep Winthai, who is going to lift it. He had the captain's armband. He got the winning goal.